สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิป pick a card นะคะ หัวข้อคำถามของเราก็คือ <laughs> เขาจะติดต่อมาไหมนะคะ แล้วจะติดต่อมาเมื่อไหร่นะคะ เค้กมีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมดเนี่ยเป็นไพ่5ใบนะคะ ตัวแทนแบบไพ่5กองนะคะ อันนี้กองที่1 Hierophant กองที่2 The Wheel กองที่3นะคะ High Priestess นะคะ กองที่4 The Lover กองสุดท้ายเป็นการ์ด The Magician นะคะ1 2 3 4 5 เลือกได้เลยค่ะ ดูซิว่าเขาแบบอยากติดต่อมาไหมเมื่อไหร่นะคะ เริ่มเลยนะกับไม่ได้เลือกกองแรกนะคะ กองนี้นะคะ เก็บการ์ดก่อน เก็บการ์ด จึ๊บ เฮ้ย เขาจะติดต่อมาไหมนะคะ อ่ะ คิดตอบเลยนะคะว่าเขาจะติดต่อมานะคะ แต่ว่าการติดต่อมาเนี่ยมันจะเป็นการติดต่อมาในแบบที่ว่า คุยเฉยๆอะทักมาให้เราดีใจอะค่ะ แต่ยังไม่มีการพัฒนาอะไรที่มันชัดเจน แต่ตามไพ่นะมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เป็นการเริ่มต้นแบบ คือติดต่อมามันเป็นการติดต่อมาที่ทำให้คุณยิ้มได้ ทำให้คุณดีใจอะค่ะ แต่อาจจะยังไม่ได้ มีการพัฒนาอะไรที่มันก้าวกระโดดนะคะ คือก็คุยได้ ติดต่อมาทำให้ยิ้มได้ แฮปปี้ ประมาณนี้ค่ะ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะคะ ว่าไปนะคะ คือคนที่เลือกกองนี้นะคะ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะอยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นธนูนะคะ หรือสิงห์นั่นเองนะคะ มีนกรกฎพิจิกสิงห์นะคะ คราวนี้ช่วงเวลาล่ะ ช่วงเวลานะคะ ก็จะเป็น 8 วันนะคะ หรือว่า 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 8 วัน 8 สัปดาห์ หรือว่าวันที่ 8 นะคะ ประมาณนี้นะคะเค้กขอไม่อ่านไพ่ถ้วยนะ เพราะว่ามันกลับหัวนะคะ แล้วมันก็นานนะคะ โอเค ประมาณนี้คนที่เลือกกองนี้นะคะ ไปต่อกับเมื่อได้เลือกกองที่2นะคะ หรือว่าคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ดูซิว่าเขาจะติดต่อคุณมาไหมนะคะ ตามไพ่นะคะ เขาจะไม่ติดต่อมาเองนะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่า ในเมื่อเขาตัดสินใจที่จะ คือทั้งคุณและเขาเนี่ยนะ คือตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์ หรือว่าห่างหายกันไปแล้ว เขาก็ยังไม่มีความคิดที่จะติดต่อกลับมาในเร็วๆนี้นะคะ ตัวเขาหรือคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ ธนูนะคะ ธนู โอเค ประมาณนี้นะคะ คนที่เลือกกองที่2ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ หรือว่าการ์ดใบนี้นะคะ เขาจะติดต่อมาไหมเมื่อไหร่ โอเค เค้กขอบอกว่า 50-50 นะคะ หรือตัวเขาไม่ติดต่อมาหรอก แต่รอให้คุณติดต่อไปเอง เพราะเดี๋ยวคนจะหมดความอดทนแล้วคิดถึงเขาเองแล้วกลับไปเองนะคะ คนคนนี้เนี่ยเค้กพูดตรงๆตามหน้าไพ่เลยนะ เขากับคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับอยู่ในความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าไม่มีชื่อเรียกนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์แบบอีหยังวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวเขาเป็นคนที่ คารมดีนะคะ หรือใช้คำว่าเจ้าชู้ก็ได้นะคะ มีตัวเลือกเยอะอะไรเงี้ย ไม่ชอบ settle down รักอิสระนะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะอยู่ลัคนาราศี พิจิกนะคะ ธนู มีนกรกฎก็ได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกธนูนะคะ มังกร ประมาณนี้ เท่านี้แหละ เท่านี้แหละ แล้วก็ถามว่าเขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่เนี่ย เค้กมองว่าตัวเขาเนี่ย ไม่น่าจะติดต่อมาเอง น่าจะเป็นคุณที่ทักไปเพราะคุณหมดความอดทน เพราะคุณคิดถึงเขาอยากคุยกับเขามากกว่านะคะ ช่วงที่คุณแบบรู้สึกว่าเฮ้ยจะทนไม่ได้แล้ว ก็คือน่าจะเป็นช่วง กุมภามีนานะคะ หรือว่าเมษา ถ้าพูดเป็นวันเดือนก็คือเป็นช่วงตอนกลางคืนนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมง 1 วัน 1 สัปดาห์ต่อจากนี้นั่นเองนะคะ หรือไม่เกิน 2 เดือนนะคะ โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 4 นะคะ หรือว่าการ์ดใบนี้นะคะ The Lover นะคะ ดูซิว่าเขาจะติดต่อคุณมาไหม เมื่อไหร่ เขาจะติดต่อมานะคะ เขาติดต่อมาเร็วๆนี้แหละนะคะ เร็วๆนี้ก็คือเร็วมากๆนะคะ 1 นาที 1 ชั่วโมง 1 วัน 1 สัปดาห์นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ถึง 1 เดือนแน่นอนนะคะ เขาจะติดต่อมานะคะ ลัคนาราศีตัวคุณหรือเขานะคะ ดาวจันทร์ก็ได้นะคะ อาจจะมีธาตุลมนะคะ มีถุนตุลกุมนะคะ หรือว่าจะเป็นมังกรพฤษภก็ได้นะคะ โอเค ประมาณนี้ ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองสุดท้าย คนที่เลือกการ์ด The Magician นะคะ ดูซิว่าเขา <laughs> จะติดต่อคุณมาไหมเมื่อไหร่นะคะ โอเค เค้กอ่าน2แบบนะ การติดต่อเนี่ย พูดไงดี ถ้าหากว่าคุณมีการ ใครเป็นคนเดินออกจากความสัมพันธ์คุณหรือเขา ถ้า คนที่เป็นคน เดินออกจากความสัมพันธ์คือเขานะคะ นั่นแปลว่าเขา move on แล้วนะคะ เขาจะไม่ติดต่อกลับมานะ อันนี้คือถ้าเขาเป็นคนบอกเลิก หรือเขาเป็นคนหายไป ถ้าเขาเป็นคนเดินออกจากความสัมพันธ์ เขาจะไม่ติดต่อกลับมานะคะ คือเขา move on แล้วนะคะ ตัดสินใจดีแล้วที่จะแบบเดินห่างออกจากความสัมพันธ์ไปนะคะ แล้วก็เขายังไม่คิดที่จะติดต่อกลับมา หรือว่าหันหลังกลับมาหาคุณในตอนนี้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะติดต่อไปเนี่ย เค้กมองว่าเขาอาจจะอ่านแล้วไม่ตอบนะคะ หรือถ้าตอบก็ตอบสั้นมากนะคะ หรือดองไว้เลย 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ค่อยมาตอบนะคะ ประมาณนี้ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะอยู่ลัคนาราศีธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม หรือว่าถ้าเป็นธาตุน้ำเนี่ย เค้กมองว่าน่าจะเป็นพิจิกนะคะ ประมาณนี้ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ